สวัสดีครับทุกคน ค่ำคืนนี้ครับพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มาติดตามฟุตบอลในค่ำคืนนี้หน่อยแล้วกันนะฮะ มีให้ได้เลือกลุ้นเลือกเชียร์กันพอสมควรเลยนะครับ โดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกอังกฤษมี หนึ่ง คู่น่าสนใจด้วยนะครับ เลสเตอร์ซิตี้จะเล่นในบ้าน King Power Stadium รับการมาเยือนของ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ เตะตอนตีสองนะ อ่า คืนนี้พรีเมียร์ลีกยังมี หนึ่ง คู่ให้ได้ลุ้นกัน รวมไปถึงกันโชซีเรียอาอิตาลีด้วยนะครับ โรม่ากับอตาลันตาตอน ห้าทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็มีนาโปลีกับลาซิโอตอนตีหนึ่งสี่สิบห้า เอาจริงๆฟุตบอลคืนนี้อ่ายังมีลีกใหญ่ๆนะครับพรีเมียร์ลีกอ่านะฮะกันโช แล้วก็ลาลิกาสเปนก็มีเหมือนกันนะครับ แอตมาดริดมีโปรแกรมตอนเที่ยงคืนนะ เจอกับฮูเอสกานะครับ แล้วก็รวมไปถึงบาร์เซโลนาด้วยนะ จะมาตอนตีสามครับ เจอกับเกตาเฟ่นะครับ แล้วก็จริงๆลาลิกามีสี่คู่ด้วยนะอ่ามีสี่คู่ครับ ส่วนที่เหลือก็จะมีพวกลีกรองๆแหละครับ ที่ทำการแข่งขันนะครับ ฟุตบอลในอาจจะลีกแบบประเทศเล็กๆนะฮะอ่ะอย่างลีกของสวิตนะครับ สวิตเนี่ยมีศึกซุปเปอร์ลีก แล้วก็มี เอ่อลีกของโปรตุเกสด้วยนะครับ ปอร์โต้นะฮะวันนี้มีโปรแกรมครับ คืนนี้ตีสามครับ เจอกับวิกตอเรียกิมาไรนะฮะอ่ะแล้วส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะมีพวกแบบ อ่ะฟุตบอลลีกรองนะครับบอลตุรกีบอลโคปาริเบอร์ตาโดเรสนะฮะก็มีโปรแกรมแข่งขันเหมือนกันนะครับ ก็เขาเรียกว่าข้ามคืนนี้ไปเลย <laughs> นู่นนะประมาณสักตั้งแต่ตีห้า เจ็ดโมงเก้าโมงอ่ะมันก็จะเป็นแบบเช้าวันศุกร์อ่ะนะครับอ่ะก็มีให้เลือกลุ้นกันโอ้โหฟุตบอลเพียบครับคืนนี้เอาเป็นว่าไม่เหงาแน่ๆนะครับทุกคนอ่ะทีนี้มาเช็คแฮนดิแคป rate ราคาต่อรองกันนิดนึงแล้วกันนะครับผมไปที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วกันเลสเตอร์กับเวสต์บรอมนะครับแฮนดิแคปเปิดมานะครับสำหรับเลสเตอร์ที่ตอนนี้กำลังลุ้นพื้นที่ top four แหละฮะก็ลุ้นจริงๆก็สามารถลุ้น ผมว่าลุ้นอันดับสองได้นะเลสเตอร์แต่ว่าแน่นอนหลักๆพวกเขาคงต้องรักษาอันดับที่สามไว้ให้ได้ให้ได้นะครับเป็นอย่างแรกนะครับ แฮนดิแคปเปิดมาสำหรับคู่นี้เลสเตอร์ต่ออยู่หนึ่งลูกนะครับเนี่ยมี rate หนึ่งลูกแล้วก็ ครึ่งควบลูก แล้วก็ลูกควบลูกครึ่งนะครับก็จากทั้งสาม rate เนี่ยอาจจะต้อง ก็ต้องลุ้นประตูที่สองอ่ะสำหรับเลสเตอร์นะครับอย่าง rate ที่เลสเตอร์เหนือกว่าอยู่หนึ่งลูกเนี่ยนะฮะต้องลุ้นบังคับประตูที่สองนะถึงจะได้เฮนะถ้าชนะลูกเดียวก็เชียร์ฟรีแต่จ่ายดีนะครับจ่ายลบ ศูนย์จุดเก้าสอง ตัวแดงเนี่ยตอนนี้นะครับถ้าเชียร์ตอนนี้ก็คือได้เต็มเลยนะครับอ่าได้เต็มนะเชียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยอ่ะนะครับส่วนถ้าเชียร์เวสต์บรอมจะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับเชียร์หนึ่งร้อยได้แปดสิบเจ็ดบาท แล้วก็ตรงนี้นะครับครึ่งควบลูกนะครับเลสเตอร์จ่าย ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด นะครับเชียร์หนึ่งร้อยได้เจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับแต่ถ้ามาเชียร์เวสต์บรอมเนี่ยจะจ่ายอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดแปดสอง ตัวแดงนะครับก็ถือว่าจ่ายดีนะครับจ่ายเต็มนะเชียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยแล้วก็มุมนี้นะครับ ลูกควบลูกครึ่งสำหรับเลสเตอร์นะครับบังคับเม็ดที่สองนะครับ จะจ่ายเต็มนะครับลบ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ตัวแดงนะครับเชียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยทีนี้มันจะมีความต่างนิดนึงอย่าง rate หนึ่งลูกเนี่ย จ่ายลบ ศูนย์จุดเก้าสอง ใช่ไหมได้เต็มเหมือนกันแต่ว่าถ้าเสียจะเสียเก้าสิบสองบาทนะมันจะเสียเยอะกว่า rate นี้นะครับ rate นี้ลบ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ก็คือถ้าเชียร์หนึ่งร้อยสมมุติได้เต็มก็คือได้หนึ่งร้อยแต่ถ้าเสียเสียเจ็ดสิบบาทนะครับเพราะว่า แฮนดิแคปมันขยับสูงขึ้นมานิดนึงนะครับเป็นลูกควบลูกครึ่งคือเหมือนกับว่าก็ต้องลุ้นเม็ดที่สองเหมือนกันนะว่าอ่ะเขาเรียกว่ามันมีความแตกต่างกันอยู่ในเรื่องของ rate การจ่ายนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของสกอร์ยิงมากยิงน้อยกันหน่อยแล้วกันนะครับที่เปิดออกมานะครับว่าสกอร์ยิงเยอะจะมี rate อะไรบ้างก็จะมีสองลูกครึ่ง สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับแล้วก็สองลูกครึ่งควบสามอ่ะมีสาม rate นะครับส่วนตรงนี้ก็เป็น rate การจ่ายซึ่งมันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่แล้ว แล้วก็เถิบมาตรงเนี้ยจะเป็นเชียร์ ผลการแข่งขันละถ้าเชียร์เลสเตอร์ชนะเนี่ยจ่าย หนึ่งจุดห้าเก้า เชียร์เวสต์บรอมชนะจ่าย ห้าจุดสี่ศูนย์ และเชียร์มุมเสมอจ่าย สามจุดเก้าศูนย์ ครับ นะฮะก็ เป็น rate ที่เปิดมานะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสกอร์เลขคี่เลขคู่นะจบเลขคี่จ่าย ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง จบเลขคู่จ่ายลบ ศูนย์จุดเก้าเก้า ตัวแดงครับ นี่คือเต็มเกมนะครับเนี่ยเต็มเวลา ส่วนตรงนี้จะเป็นครึ่งแรกบ้างนะครับอ่ะมุมเถิบมาแถบด้านขวาเนี่ย ครึ่งแรกเนี่ยมีเปิดมาก็คือเลสเตอร์ต่ออยู่ครึ่งลูกนะครับบังคับชนะนะครับหนึ่งประตูในครึ่งแรกนะครับ แล้วก็เสมอควบครึ่งก็คือต่อปอนะครับก็ลุ้นให้มันมีประตูเหมือนกันนะครับลุ้นให้ฝั่งเลสเตอร์ชนะเหมือนกันแต่ว่าถ้าไม่ชนะก็เสียหนึ่งมุมนะครับ นี่คือนี่คือ rate การจ่ายอย่างครึ่งลูกนะในครึ่งแรกเนี่ยจ่ายดีด้วยนะครับลบ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ตัวแดงนะครับได้เต็มนะครับถ้าเสียเสียเก้าสิบบาทนะกรณีที่เชียร์หนึ่งร้อยนะผมยกบรรทัดฐานการเดิมพันที่หนึ่งร้อยแล้วกันนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือเป็นครึ่งแรกนะครับส่วนสกอร์ยิงมากยิงน้อยเนี่ยนะครับมีหนึ่งลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกมีสอง rate ให้ได้เลือกกันนะครับแต่ว่าทั้งสอง rate เนี่ย ดูแล้วก็ต้องลุ้นให้มีสองประตูเป็นอย่างน้อยนะ สำหรับครึ่งแรกนะครับทั้งสองฝั่งจะยิงกันถึงหรือเปล่าส่วนตรงนี้ก็เป็น rate จ่ายนะครับแล้วมุมนี้ก็เป็นการเชียร์ผลการแข่งขันครึ่งแรกนะครับเชียร์เลสเตอร์ชนะจ่าย สองจุดเก้าศูนย์ เชียร์เวสต์บรอมจ่าย ห้าจุดสองศูนย์ และ เชียร์เสมอจ่าย สองจุดสามสาม นะครับนี่คือแฮนดิแคปและ rate จ่ายนะครับที่เปิดออกมาสำหรับคู่ของเลสเตอร์กับเวสต์บรอมครับทุกคน ทีนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องผลผลงานหน่อยแล้วกันนะครับผมใช้เว็บไซต์ของ อี เอส พี เอ็น แล้วกันนะฮะเข้ามาเช็คฟอร์มของทั้งสองฝั่งก่อน เลสเตอร์ห้าเกมหลังสุดในทุกรายการเพราะว่ามี เอฟ เอ คัพมาคั่นด้วยนะครับมี เอฟ เอ คัพมาสองแมตช์ พวกเขาชนะไปสามแล้วก็แพ้สองนะครับ ก่อนหน้านี้แพ้ ในลีกมาสองเกมติดแล้วนะครับสำหรับเลสเตอร์แพ้แมนซิตี้แล้วก็แพ้เวสต์แฮมแต่ว่า ใน เอฟ เอ คัพรอบรองเนี่ยชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ตอนนี้เข้าสู่รอบชิงแล้วนะครับก็น่าจะกลับมาสร้างความมั่นใจได้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าก็ถือว่าเป็นถ้วยสำคัญนะพวกเขาเข้าชิงชนะเลิศได้แล้วก็ตอนนี้กลับมา สร้างความเชื่อมั่นก่อนที่จะเล่นเกมนี้นะครับ ส่วนทางฝั่งของเวสต์บรอมดูหน่อยเวสต์บรอมเนี่ยต้องบอกว่าในลีกดีนะครับสองเกมหลังสุดนะครับชนะเชลซีด้วยการบุกไปเยือนห้าประตูต่อสอง แล้วก็ล่าสุดชนะเซาท์แฮมป์ตันสามประตูต่อศูนย์โอ้โหเกมรุก สุดโหดเลยครับสองเกมยิงไปแปดลูกครับนี่คือเวสต์บรอมวิชกับสถานะปัจจุบันนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นน่ะสามเกมเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองใช่ไหมแต่ว่าสองเกมหลังสุดก็ถือว่ามีความมั่นใจขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้มาดู head to head ที่เจอกันหน่อยแล้วกัน คู่นี้เจอกันล่าสุดนะครับที่บ้านของเวสต์บรอมเป็นเลสเตอร์ที่บุกชนะได้ สามศูนย์ แล้วถ้าย้อนขึ้นไปอีกนะฮะย้อนกลับอีกเนี่ยเลสเตอร์ก็บุกชนะเวสต์บรอมได้ สี่หนึ่ง แต่มันแปลกตรงไหนรู้ไหมฮะมันแปลกตรงที่ว่าเวลาเจอกันเราเล่นในบ้านของเลสเตอร์สองเกมหลังสุดที่เล่นใน King Power Stadium เลสเตอร์ไม่ชนะนะครับจบ หนึ่งหนึ่ง ทั้งสองเกม สถิติก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับใครบอกว่าสถิติมีไว้ทำลายอันนั้นน่ะใช่แต่ก็ต้องมองก็ต้องดูด้วยนะครับบางทีมันก็ต้องหยิบมามาดูนะครับมา วิเคราะห์กันหน่อยแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทีนี้ดูตารางคะแนนหน่อยเลสเตอร์อย่างที่บอกนะครับว่าอยู่อันดับที่สามนะครับสามสิบเอ็ดนัดมีห้าสิบหกคะแนน คือถ้าเกมนี้ไม่ชนะนะ ในช่วงโค้งสุดท้ายที่เหลืออีก สักประมาณ ห้าหก นัดเนี่ยโอ้โห เรียกว่าเหนื่อยแน่ๆนะครับเลสเตอร์อันดับสามอาจจะสั่นคลอนได้แล้วพวกเขามีบทเรียนจากปีที่แล้วนะครับคือเกาะ top four มาตลอดอะสุดท้ายมันหลุดในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยเพราะฉะนั้นเลสเตอร์ต้องระวังนะครับเกมนี้ต้องชนะนะครับต้องชนะให้ได้นะครับเพื่ออย่างน้อยๆมันมีความรู้สึกอุ่นใจไว้ก่อน ในขณะที่เวสต์บรอมนะครับเวสต์บรอมสองเกมหลังสุดยิงไปแปดลูกนะครับเกมนี้ต้องการสามแต้มเพื่อต่อลมหายใจในการที่จะลุ้นอยู่รอดพวกเขามีอยู่ยี่สิบสี่คะแนนนะฮะจากสามสิบเอ็ดนัดถ้าชนะเกมนี้ได้แต้มมันจะขยับไปเท่ากับฟูลแลมที่ยี่สิบเจ็ดและยังมีแมตช์แข่งน้อยกว่าฟูลแลมด้วยซ้ำที่สำคัญมันจะจี้เบอร์ลี่ขึ้นไปอีกนะครับเบอร์ลี่สามสิบสามแต้ม จาก จำนวนแมตช์แข่งขันเท่ากันนะอ่ะถ้าถ้าพูดถึงในอันดับที่รอดตกชั้นนะเวสต์บรอมกับเบอร์ลี่นะครับมันจะจี้เบอร์ลี่นะครับ เหลืออยู่หกคะแนนแล้วจากแมตช์แข่งเท่ากันเพราะฉะนั้นอีกหกเกมที่เหลือใส่ไฟแลบแน่ๆ เวสต์บรอมสำคัญมากสำหรับชัยชนะในเกมนี้สามแต้มในเกมนี้สำคัญกับเวสต์บรอมนะครับ ซึ่งจากแฮนดิแคปที่เปิดมาครับทุกคนผมมีความรู้สึกว่าเลสเตอร์พวกเขา อาจจะมีความมั่นใจแหละในการที่จะเข้ารอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ ครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ว่าเกมนี้แฮนดิแคปเปิดมาเหนือกว่าหนึ่งลูกแล้วก็มีแบบ มากกว่าหนึ่งลูกด้วยนะครับลูกควบลูกครึ่งเนี่ย ผมว่ามันเป็น rate ที่ค่อนข้างจะเสี่ยงไปหน่อยนะครับผมมองว่าอ่ะเลสเตอร์อาจจะชนะอาจจะแค่เบียด นะครับอาจจะชนะอาจจะแค่เบียดคือไม่ได้เฮนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าพูดถึงจะลงทุนกับแมตช์เนี้ยผมยังมองว่า เลือกเชียร์เวสต์บรอมมันน่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าหรือมีโอกาสได้เฮมากกว่านะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับทีเด็ดบวกสิบเกมพรีเมียร์ลีกผมเลือกให้เชียร์เวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับเกมนี้ ดีพอที่จะไม่แพ้เลสเตอร์หรือแพ้ก็แพ้แค่เพียงลูกเดียว ให้เชียร์เวสต์บรอมนะครับ และอย่าลืมนะครับทุกคนลังเลมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ